601 รูปภายนอกไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุสัมผัสนั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงกับพระริงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุสัมผัส รูปภายในที่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุสัมผัสนั้นเป็นไฉน จักขายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายในที่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุสัมผัส รูปภายในที่ไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุสัมผัสนั้นเป็นไฉน โสตายตนะละถึงกายายตนะ ละถึง 602 รูปภายนอกไม่เป็นที่อาศัยเกิดของเวทนา อันเกิดแต่จักขุสัมผัสละถึงของสัญญาละถึงของเจตนาละถึงของจักขุวิญญาณนั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงกับพระริงการาหาร ละถึง รูปภายในที่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุวิญญาณนั้นเป็นไฉน จักขายตนะ ละถึง รูปภายในที่ไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุวิญญาณนั้นเป็นไฉน โสตายตนะละถึงกายายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายในที่ไม่เป็นที่อาศัยเกิดของจักขุวิญญาณ